เอาละสวัสดีทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ channel PunzaHoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม bloons td ภาค 6 นั่นเอง เนื่องจากในครั้งก่อนนะครับ ผมได้มีการบอกเอาไว้ว่า จะเป็นยังไงครับ ถ้าผมจะเล่นผ่านด่านโดยใช้แต่ Juggernaut อย่างเดียวนะฮะ อ้าวก็มีการตอบกลับมาว่าอยากดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะจัดให้นะครับ Juggernaut only เดี๋ยวดูว่ามันจะโหด มันจะเจ๋งหรือมันจะเจ๊งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เอาละผมเคยบอกไว้ในคราวก่อนแล้วว่าสิ่งที่ผมสามารถใช้ได้คือ พวก Banana Farm ตัวที่ให้เล่นแล้วก็ Village นะ มันจะมี 3 ตัวนี้ที่สามารถทำให้เล่นได้ มันจะได้แบบว่าเล่นได้บ้างไง อ่ะไหนๆด่านนี้มันมี reward โบนัสขึ้นมา จัดไปเลยครับ นี่ไหนดี ใน Medium Mode Reverse ก็ได้ ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ โอเค ฮีโร่ก็สามารถใช้ได้ด้วย ตามกฎนะครับ ที่ผมเคยทำ เหมือนบางด่านที่แบบว่ามันต้องใช้ตัวที่ช่วย ยิงเหล็กบ้าง มันจะได้มีไง เพราะว่า Banana Farm ไม่จำเป็นหรอก ผมแบบใช้ฮีโร่กับ Village ได้ก็พอแล้ว เนาะ วางไม่ได้เลย อ่ะผมไว้ตรงนี้ เอาละ ได้ละ1ตัว ทีนี้ Juggernaut ตัวแรก ผมไปตรงนี้ละกัน ชิวๆครับ แรกๆมันจะชิวๆอยู่ละ เราไปให้ถึงด่าน100ไปเลยแล้วกัน100 โอเค เพราะฉะนั้นตัวแรกที่ผมจะสร้างคงจะเป็น Village แหละ ไม่เป็นไร พอมันวนกลับมาเดี๋ยวให้ ฮีโร่เราช่วยยิง หรือผมไม่เอา Village ด้วยแล้วกัน เกมนี้ผมใช้แต่ Juggernaut ล้วนๆเลยอะ โอเคปะ น่าจะแฟร์อยู่นะ ได้ Catapult มาแล้วตัวหนึ่ง จักรนงน็อตเนิร์ดอะไรไม่ต้องใช้ครับ จะพอในตอนหลังหรือเปล่าก็ช่างมัน โอเค ด่านนี้มันมีความแอบน่าใช้ไง เดี๋ยวจะวางตรงตามจุดทุกที่ทุกจุดไว้เลย การเงินไม่ต้องครับ เอาแค่ผ่านด่าน60ให้ได้ก่อนแล้วกัน อย่างอื่นค่อยว่า โอเค <laughs> ควินซี่เราทำหน้าที่ได้แบบว่าดีมากเลยเนี่ย เอาตัวนี้ก่อน เอาให้เป็นจักรนอตมาก่อนเลยตัวหนึ่ง เน่ ได้มาแล้วครับ โอเค เพิ่มเข้าไปครับ ตัวนี้ก็เอา เนี่ยแหละรีบอัพจักรนอตตัวนี้จะตีเป็นรูปแบบ ลา first ตัวนี้ตีเป็น last เฮ้ย ตัวนี้ต้องเป็น first สิ ตีเป็น last เหรอ last ถูกแล้ว เมื่อกี้สั่งตีผิดมาตลอดเลยครับ ตัวนี้เป็น first โอเค จะมีหินลูกกรอกอันนี้เต็มเลยครับ จัดไป ตีเข้าไป กวาดลงข้างล่างนั่นน่ะดีมากเลยครับ แต่ถ้าเป็นจักรนอตด้วยโห มีการเด้งเพิ่ม ผมว่าโหดเลยล่ะ มอ มอ เนี่ยพอมันรอดตัวหนึ่งนี่มันเสียเวลาดีจริงๆเลย เอาทุกมุมให้เป็นจักรนอตให้หมดก่อน อย่างอื่นค่อยว่ากัน ไหนจักรนอตเพิ่มครับ กวาดข้างล่างมันมีตีล่างและตีบนขึ้นมาด้วย ดีขึ้น ไว้ข้างล่างครับ กันหลุด กันหลุด แถวบ้านเรียกกันเหนียวนะครับ จักรนอตล้วนๆ เหล็กก็ไม่มีปัญหา จักรนอตบอกจัดการให้ <laughs> จัดมา ไม่มีปัญหาเหล็ก ดูทางขึ้นลงอันนั้นสิ กวาดเยอะดีจริงๆเลยครับ ปัญหามันอยู่ที่ว่าโมแอปนั่นแหละ จะจัดการยังไง นะ ของจริงอยู่ตรงนั้น ฮึบ พรางตัวก็ตีเป็น ตีเหล็กก็ตีเป็น มันครบเครื่องนะ เพียงแค่ว่าแบบมัน damage มันไม่ได้แรงอะเพราะมันเน้นการโจมตีกระจายมากกว่า การโจมตีทะลุทะลวงนั่นแหละคือเสน่ห์ของจักรนอต แต่ถามว่า damage มัน มาสู้โมแอปดีไหม คงต้องตอบว่าไม่อะนะ แต่ถ้าเยอะจริงก็ไม่แน่ ถ้าเยอะจริงนะ จัดมา เพิ่มเข้าไปทุกมุมครับ เป็นโจรมุมตึกครับ เจ้าเนี่ยอยู่มองหน้าบลูนทุกมุม ง่ายๆคือทุกจุดทุกเส้นทาง ก็จะมีแต่จักรนอตเนี่ยแหละ คอยดักซุ่มไว้อยู่ครับ ซุ่มไว้ จัดไป นี่เรามีหนึ่ง แล้วกำลังจะมีตัวที่ออกมาแล้ว ตัวร้าย ที่เราไม่คิดว่าจะชนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรื่องจริง เฮ้ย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  ทีมจัก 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 หยุดก่อน อย่างเงี้ย มีวิธี อยู่ เห็นอยู่ กดขึ้นมา เอ้ย ไม่ใช่ กดขึ้นมาใหม่ครับ เริ่มมากดความสามารถฮีโร่เลย โอเค พอมันเป็นสถานะนั้นแล้ว ผมว่าก็โอเคขึ้นนะ เพิ่มจักเข้าไปอีก ผมว่าเริ่มเห็นแบบ ความรู้สึกที่ไม่ดี เริ่มผุดขึ้นมาแล้ว <laughs> เริ่มรู้สึกว่าน่าจะไม่ไหวขึ้นมาแล้ว เริ่มรู้สึกไหม มีใครรู้สึกเหมือนผมบ้างทำไมผมรู้สึกมันชัดชัด โอเค ทีนี้ทุกมุมเรามีจักแล้ว ยังมีอีก2มุมที่ยังไม่ได้วาง 2มุมดีด้วย นั่นคือจุดสตาร์ทครับ แต่จุดสตาร์ทมีข้อเสียหนึ่งข้อคือมันไม่สามารถชิ่งข้างในได้ โอเค กับตรงนี้ โอเคครับ ทีนี้ขึ้นอยู่กับ position ล้วนๆแล้วว่าเราจะวางจักไว้ตรงไหน ชิงไป ผมเริ่มวางไว้ตาม position ต่างๆแล้ว โดยไม่สนใจสื่อแล้วครับ นี่สิ่งเรียกว่า Juggernaut ล้วนครับ มันไหวเว้ย <laughs> มันไหวแฮะ พอมันไหวก็เริ่มเห็นทางสว่างครับ ถึงจะเล็กน้อยก็ตาม บุกบัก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 ไหวไหวไหว อย่าแตกมาเป็นตัวบลูแล้วกัน เป็นเรือบินอาจจะนิดนึงพอแตกมาเป็นตัวบลูแล้ว ลูกโป่งแล้วสบายแล้ว สำหรับผมผมว่ามันตีเท่าเดิมอยู่ดีอะไม่ได้ต่างเท่าไหร่ แตก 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 เราแตก เกือบแตก <laughs> พอใช้ความสามารถฮีโร่สักหน่อยหนึ่งมันก็ได้อยู่นะ ประเด็นคือต้องทำให้มันแตกเร็ว ตามจุดต่างๆเราตีสตรองแล้วกัน มาอีกแล้ว มาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว ทีนี้ โดน damage เราต้องใช้ความสามารถช่วย บ้าง ยิงเข้าไปปกปัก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 ก้อนก้อนก้อนเจอก้อนไม่ไหวเลยโอเคไหวอยู่ ก้อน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 ปล่อยก้อนขี้มูก โอเค ตี โยนลูกกรอก เผื่อไว้ มา ถ้าไม่มีฮีโร่ช่วยนี่ผมจะเป็นไงเนี่ย ผมรีบหา tier 5ให้ไวเลยครับ ถ้าเรากล้าพอที่จะเก็บตังค์ไปซื้อมันนะเนาะราคาเท่าไหร่ 14,000 แอม speed ตี พังสิ ตอด damage เอ้ยเราผ่านด่านที่มีตัวนี้แล้ว โอเค เราไม่หยุดแค่นี้ครับ ไปต่อครับดูว่า Juggernaut ล้วนมันจะไปได้ขนาดไหนครับ ลูกกอก ลูกกรอก ลูกกรอก เทพเจ้าลูกกรอก เต็ม map เดี๋ยวให้มันเจอ tier 5เราครับ มันจะเจอลูกกอกหนักกว่านี้อีก สวยละ มันเสริมเหล็ก นี่ทำลายเสริมเหล็กนิดนึงก่อน ใช้ได้ครับ มันตีแตกสักลูกหนึ่งผมก็ลุ้นเหลือเกิน โอเค ผมมีตัวหนึ่งที่เหมาะที่จะเป็น Ultra Juggernaut ครับ จัดไปเซรามิกจำนวนมากอะเจอการทะลุทะลวง ตัดทอน damage ด้วยธนูก่อน พังสิ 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 โอเค แย่แล้ว โอ้โห เบียบี2ตัว แย่แล้ว ผมบอกเลย แย่แล้ว ผมแพ็ก speed ชั่วครู่ พังสิ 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 พยายามอยู่ พังนิดหน่อยก็ตอดครับ เฮ้ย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 อย่านะ อย่านะ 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 หยุด ผมไม่ยอมหรอก ต้องสร้างเพิ่ม ไม่ยอม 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 จะสร้างเพิ่มครับ เมื่อกี้ผมไม่สร้างเพราะผมกะอัพ tier 5ไง แต่ดูจากทรงแล้ว tier 5ไม่ทันมาคงตายก่อน เพิ่มจำนวนของโจรมุมตึกเข้าไปครับ เราคงต้องทำอะไรได้ดีกว่าเดิมบ้าง ไม่มากก็น้อยอะ ผมไม่ต้องใช้ความสามารถแล้วนะ เออ นั่นแหละ ทำดี ยิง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 พังเร็ว มาอยู่ที่การใช้ความสามารถของฮีโร่ด้วยอ่ะ เฮ้ยโอเค เสริมเหล็กเลยจ้ะเสริมเหล็กเลยจ้ะถล่มมาเลยถล่มมาด้วยลูกกรอก ถล่มมาด้วยลูกกรอก เยี่ยม พอคงอยู่ได้อีกสักพักแล้วอ่ะ นั่นแหละเอาลูกกรอกลูกกรอกลูกกรอกนั่นแหละ มาเลยตัวธรรมดาผมเริ่มไม่กลัวแล้วโมอัพธรรมดาผมไม่กลัวแล้ว นี่ถ้าเป็นเรือบินเนี่ยไม่แน่ถ้าเป็นสีแดงไม่แน่ ยิงมัน ตุ้ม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 โอเคเยี่ยม โอเค รออัพ tier 5เหมือนเดิมครับ น่าทำได้นะ โมแอปธรรมดาไม่กลัวครับโมแอปธรรมดาไม่กลัว มันจะตายพร้อมๆกัน นั่นละ แลม อย่างที่บอกผมจะเอาตราจักรนอตก่อนครับ tier 5ของหัวหน้า ผมเรียกว่าเรียกหัวหน้าของพวกนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวเรียกหัวหน้าก่อนครับ ลูกน้องจะได้มีขวัญกำลังใจ2ตัวเลยเหรอ ไหวแหละแค่โมแอปเอง กับ BFB ไหวแหละ ไหว ลูกกรอก นั่นแหละเจอลูกกรอกถล่ม ยิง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  ครับเป็นอย่างนี้แล้วสบายแล้ว ปืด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 เยี่ยม อีกนิดนึง 2,000 ด่านเซรามิกไม่น่าจะใช่ปัญหาของเรา เดี๋ยวได้ tier 5มาผมว่าความแข็งแกร่งของพวกนี้จะเพิ่มขึ้นเยอะ คุณพอจะเดาได้ไหมผมจะวาง tier 5ไว้ตรงไหน เดี๋ยวดูครับว่าคิดเหมือนกันกับผมหรือไม่ วางไว้ตรงนี้ครับ ยิง tier 5จัดไป มันทำท่าเหมือนมันจะหลุด แต่ผมไม่ยอมให้มันหลุดง่ายๆหรอกครับ จากน้องสู้ๆ เพิ่มโจรเข้าไปครับ เพิ่มโจรเข้าไปครับ ตอนนี้สร้างแต่โจรแล้วครับ พวกนี้คือโจรมุมตึกไงครับ ผมเรียกมันว่าโจร จักรนอตล้วน เพิ่งเคยทำแบบนี้เหมือนกันนะเนี่ย สนุก สนุกไม่เลว สนุกไม่เลว เก่งไหมนอ ได้อยู่นะเนี่ย ว่าจุดวางอัลตร้าจักรนอตผมมันแอบแสบอยู่นิดนึง เยอะนักเหรอ เยอะนักเหรอ แต่ยังลองไม่ใช้ความสามารถดูนะ เพราะถ้าแค่นี้ยังสู้ไม่ได้ก็ไม่ต้องพูดถึงพวก COMG เสริมเหล็กแล้วล่ะ เดี๋ยว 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 โอเค โอ้ยต้องใช้ความสามารถ ต้องเพิ่มจำนวนครับ เฮ้ย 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 โอเค โอ้โห แล้วไอ้นี่ล่ะ ไอ้นี่ล่ะ อึดนักเหรอ โดน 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 นี่แหละ ลูกกรอก ความสามารถลูกกรอก ใช้ดีกว่า โอเค พัง ทีนี้ก็เหลือแค่กวาดพวกมันให้หมด เออ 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 นี่ไง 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 การเอาจริง จำนวนเหรอ จำนวนเหรอ เน้นจำนวนกับเราเหรอ เน้นจำนวนกับเราเหรอ เอาเลยลูกกอกลูกพ่อ หน้าจออย่างกะแมงสาบ โอ้โห ลุ้นมากครับ ตอนนี้ผมแอบชอบ ไปเลยลูกพ่อ เฮ้ยมันเยอะเอาการเหมือนกันนะเนี่ย ยิง ช่วยด้วยลูกพ่อ ลูกกอก ลูกกอก ลูกพ่อ <laughs> ลูกกอกลูกพอช่วยไม่ได้นะครับ มาได้แค่ 82 เองอะ ถ้าใส่วิลเลจด้วยหรือว่ามีการเงินด้วยผมว่าเราจะสร้างได้เต็มกว่านี้นะ แต่ก็ใช้ได้สนุกดี <laughs> เป็น challenge ตัวเองที่ฮาดีครับ ลูกกอกลูกพอไม่สามารถ ไปได้จนถึงฝัน 100 ด่านนะครับ เอาละครับทุกคนในวันนี้นะครับ ทีมลูกกรอกก็คงจะต้องขอลาทุกๆคนไปก่อนนะ สนุกมากเลย ใครอยากเห็นตัวอื่นสามารถบอกมาได้นะครับ เห็นมีบอกว่านินจา เพราะฉะนั้นครั้งหน้า จะทำนินจาลงไปให้นะครับ เอาละสำหรับวันนี้นะครับ คงจะต้องขอลาทุกคนไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ